ก็จริงๆ อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่ EP 1 EP 5 จนถึง EP 5 หรือแม้แต่กระทั่ง Pilot หรือว่าแฟนๆนิยายนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นที่โอ้จริงๆ ตั้งแต่รู้ว่าผมกับปอแล้วก็นักแสดงทุกคนจะได้มารับซีรีส์เรื่องนี้แล้วเนาะเราก็ได้เห็นถึง support ที่ดีตั้งแต่วันนั้น อยากจะขอบคุณจริงๆฮะคือไม่รู้ว่าจะมีคำพูดไหนแล้วอะนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนาะครับผมก็เราในฐานะนักแสดง ผมในฐานะนักแสดงหนึ่งคนที่รับบทเป็นธาดาในเรื่องนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาส ขอบคุณพี่หน่องไอชีอีนะครับผมแล้วก็พี่ป๊อปปี้ครูเอทุกคนนะครับทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสผมได้มารับบทเป็นธาดาได้ตกหลุมรักตัวละครธาดา แล้วก็ตัวอามินด้วยนะครับผมแล้วก็คือเราก็จะไปกันต่อครับ อยากไปต่อจนถึง EP 10 เลยนะครับ อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันจนถึงตอนนั้นนะครับ แล้วก็มีอะไรก็มาพูดคุยกัน ผมขอฝากเป็นภาษาอังกฤษอีกอันหนึงได้ไหม
ได้เลยครับ It's okay
Hi guys. <laughs> Thank you so much for all the support so far. Honestly, words can't explain how much we appreciate all your support. As an actor, having you guys here right now as a witness, and also having you guys here as a friend, as a huge supporter, is means the world to us. The series wouldn't feel the same, wouldn't be the same without all your supports. So thank you from the bottom of our hearts and on behalf of the ResetTheSeries crew as well. Thank you so much. ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือนิดนึงครับสวัสดีครับ
说中文一点好吗？
อ่า
ขอบคุณทุกคนก่อนนะครับ
ภาษาไทยก่อน
<coughs> ก็ผมว่านี่น่าจะเป็นอีกมีไม่กี่ครั้งเนาะในการทำงานของผมที่ผมจะได้เข้ามาดูในจอใหญ่อย่างนี้กับทุกคน แล้วก็เรื่องนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมอินกับมันมาก ๆ เลย ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ ขอบคุณครับ ก็ขอบคุณทีมงานขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ที่ทั้งที่ไม่ได้มาเลยนะครับ ขอบคุณทีมบอดแคสต์ทีม iQIYI ที่จัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นมาให้เราได้พบเจอกัน ขอบคุณทุกเสียงตอบรับที่ทุกคนได้ส่งมาในทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ใครขำ
<laughs> กำลังซึ้งเลย
อ่าใช่แต่ว่าขอบคุณจริงๆครับขอบคุณทุกๆคนทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศที่คอยติดตามแล้วก็ยังไงเพิ่งมาถึงครึ่งทางฝากต่ออีกครึ่งทางด้วยนะครับ中文。谢谢你们，我知道你们有很多都是飞过来这个活动的，对吧？谢谢你们飞过来。啊，见到你们是对我们全部都是很叫什么珍贵的时间，很珍贵的时间，就是想中文好，对不对？没想到，对不对？对，就是想谢谢你们全部从中国飞过来，还是如果你们不在的话，还是在中国看的话，就谢谢你们，谢谢。
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับเอาแล้ว